สวัสดีครับ ต้อนรับพี่น้องช่องวุธกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เดี๋ยว พาชมร้านเนาะนะครับนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมบรรยากาศเนาะนะครับ ร้านลาบเป็ดร้านเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวพายางชมจักหน่อยนะครับ ครับผม นี่พาชมร้านเนาะนะครับผมนี่ก็อยู่ที่พิบูลนะครับ ร้านเสื้อแฟชั่นนะครับแม่ต้อยน้องกุ้งเนาะนะครับผม ครับ ขายเสื้อผ้าซอยพ่อน้ำนะครับ เปิด ลาบเป็ดเนาะหน้าร้านนะครับผม เสื้อผ้าก็มีแฟชั่นผู้หญิงผู้ชายนะครับเสื้อยืดเสื้อแขนยาวนะครับ เกงยีนนะครับเสื้อยืดอ่า วินเทจเนาะนะครับ <laughs> มือแรกมือสองนะครับผมแขนยาวก็ใส่ได้นะครับใส่ กันแดดได้เนาะนะครับผม แม่ค้าตัวน้อยนะครับยูดานะครับ <laughs> พาชมร้านนะครับ ครับผ่านมาแวะมาเบิ่งได้เนาะนะครับพี่น้องอยู่พิบูลนะครับ อ่า ก็คือท่าค้อนะครับบ้านท่าค้อ อ่าตำบลโพสีบ่ครับ ใกล้กับแก้งสะพือนะครับที่แยก อ่า สะพานมูลนะครับแล้วก็ มาทาง อ่าโขงเจียมนะครับใกล้ๆ อ่าที่แยกสะพานมูลนะครับตรงข้ามกับ อ่า ร้านพิบูลหมูยอเนาะนะครับ ใครจะผ่าน้ำนะครับมือแรกมือสองแฟชั่นนะครับ ผู้หญิงผู้ชายนะครับ มันจะเป็นกางเกงผู้หญิงนะครับ เสื้อก็ มีเสื้อผู้หญิงผู้ชายนะครับกระโปรงก็มีนะครับ อ่า มาเปิดนะครับ นี่ลาบเป็ดนะครับเตรียม ป้ายเตรียมโต๊ะนะครับขายหน้าร้านเนาะนะครับ อ่าหน่อยๆเนาะนะครับทุนบ่หลายเนาะนะครับพี่น้องที่คอยขายไปนะครับ แวะมาได้เนาะนะครับ โทรมาก็เบอร์โทรก็อ่า เดี๋ยวปักหมุดไปนะครับ อ่าผ่านมาเนาะนะครับ มาอุดหนุนหลายๆเนาะพี่น้องนะครับ ประมาณวันที่ยี่สิบสองนะครับ ลองขายลองดูนะครับ <laughs> ยังบ่รู้ว่า ยังไงเนาะนะครับพี่น้องก็มาเป็นกำลังใจเนาะ ใกล้ๆพิบูลอยู่ในพิบูลนะครับใกล้เคียงพี่น้องผ่านมานะครับก็มาได้นะครับ เดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้าเนาะนะครับพี่น้องนี่ก็ เบิ่งบรรยากาศ ก่อนนะครับ <laughs> พี่น้องโชคดีนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้านะครับมีอะไรมาฝากเนาะ มีเพลงมีคลิปอะไรมาฝากนะครับ นี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ